อ่ะน้องแบงค์น่าจะติดต่อได้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่สายของคุณต้อมอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับผมเรียบร้อยคุณต้อมจ๋า
ครับผมสัญญาณดีขึ้นไหมครับ
เออน่า น่าจะดีขึ้นกว่าเมื่อกี้นะ
ครับผม
เออดูเหมือนเมื่อกี้หูสัญญาณมันแตกมากขออภัยฮะขออภัยคุณต้อมด้วยขออภัยคุณผู้ฟังทุกท่านด้วย
ครับผม
เออนะครับมาฮะขออีกทีหนึ่งคุณต้อม
อ่าเริ่มเริ่มตั้งแต่ตรงไหนครับ
เริ่มตั้งแต่แรกเลยก็ได้ครับเพราะว่าสัญญาณมันแตกจริงๆจ้ะ
แรก ครับผม เริ่มเลยนะครับ
ครับ
ก็ ย้อนไปถึงเรื่องมึงเห็นกูไหมนะครับที่น้องบอยครับพาผมได้ไปประสบพบเจอกับเรื่องเรื่องนั้นนะครับ
ครับ ครับ
อขอเล่า ประวัติคร่าวๆของน้องบอยก่อนครับ
ฮะ
น้องบอยเนี่ยจะเป็นคนต่างถิ่นครับเป็นคน จะเป็นคนที่แม่สอดจังหวัดตากครับซึ่งพอมาได้
ครับ
คบกับแฟน ซึ่งเป็นน้องเมียเก่านะครับ
ครับ
เขาก็ได้ย้าย ย้ายตัวเองครับเพราะว่าพ่อแม่เขาเสียหมด
อืม
ก็ได้ย้ายทะเบียนราษฎร์ของตัวเองมาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิเลยนะครับ
ครับ
แล้วมาอยู่ที่ชัยภูมิ นิสัยนิสัยเขาจะเป็นคนค่อนข้างขยันครับขยันทำงานแล้วก็ หลังจากทำงานประจำเสร็จก็จะมาหาปูหาปลาหากบอะไรเงี้ยครับเวลากลางคืนนะครับ
ครับ ครับ
ครับ อ่าทีนี้ เอ่อ ฮัลโหลครับ
ครับผมยังอยู่ฮะเดี๋ยวต้องแจ้งคุณผู้ฟังงี้ก่อนว่าเสียงแตกอย่างเงี้ยผมว่าไม่ได้เป็นที่ระบบอะไรตรงนี้แล้วล่ะเพราะว่าสายแรกไม่เป็นอะไรน่าจะเป็นที่สายโทรศัพท์ของทางคุณต้อม
เอาให้อยู่นะ
<laughs> แต่ไม่เป็นไรคุณต้อมผมฟังได้พอรู้เรื่องอยู่
พอได้นะครับ
อ่านะฮะคุณต้อมเล่าต่อไปเลยนะไม่ต้องพะวงไม่ต้องอะไรเลยนะอยู่ใน
ครับผมครับ
เรื่องที่คุณต้อมจะเล่าได้เลยฮะ
ครับผม
ครับผม
ครับอ่าก็ ทีนี้ครับก็คือว่า ทุกครั้งครับเวลาที่ผมเดินทางจาก กรุงเทพไปที่ชัยภูมินะครับ
ครับ
อ่าน้องบอยเนี่ยก็จะมีเรื่องปรึกษาเรื่องกับแฟนเขาเป็นประจำครับเรื่องระหองระแหงกันครับ
อืม ครับ
อ่าแล้วแล้วแล้วทุกครั้งที่ที่ไปก็จะนะครับก็จะน้องบอยก็จะพาไปหาปลานะครับหาปูหาปลาที่ ที่ที่ไปเจอในเรื่องมึงเห็นกูไหมนะครับ
ครับ
ก็เราจะไปอย่างนั้นกันทุกครั้งครับ
อืม
ผม ฮัลโหลครับ
ครับผม
อ่าพอพอ ประสบเรื่องมึงเห็นกูไหมปีสี่เก้านะครับพอปีห้าศูนย์นะครับผมกับแฟนก็
ครับ
อ่าได้เลิกลากันครับ
ครับ
ได้เลิกลากันแล้วผมก็จะไม่ได้ไปชัยภูมิ เหมือนกับทุกครั้ง
อืม
ครับจนมาถึงจนกระทั่งมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองครับ
ครับ
ผมก็ คิดถึงลูก
อืม
ก็ได้ได้ติดต่อกับเจ้าแคท เจ้าแคทนี่ก็จะเป็นน้องของน้องเมียเก่านะครับ
ครับ
ว่า โอเคเจ้าแคท เดี๋ยวพี่จะไปเยี่ยมลูกนะ
อืม
เยี่ยมตัวเล็กอ่ายังไงก็พาตัวเล็กออกมาหาด้วยอะไรประมาณนี้ก็คือตกลงคุยกันเรียบร้อยก็
ครับ
ผมก็เดินทางจากกรุงเทพ
อืม
อ่าเที่ยวเก้าโมงครับนั่งรถทัวร์
ครับ
โมงครึ่ง
อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับ
ผมก็ จัดแจงครับที่จะเปิดห้องเปิด
อืม
เปิดห้องพักรายวันเรียบร้อย
ครับ
อ่าแล้วก็ได้โทร confirm กับเจ้าแคทว่าโอเคนะพี่มาถึงแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เจ้าแคทก็บอกโอเคเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวจะพาตัวเล็กออกมาหา ครับ
อืม
แล้วหลังจากผม คุยกับเจ้าแคทเสร็จผมก็นึกถึงน้องๆที่ อ่าครั้งนึงที่เราเคยเคยเคยมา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 ที่ชัยภูมิเคยเวลานั่งกินด้วยกันอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็นึกถึงอยู่สองคนก็คือเจ้าบอย
ครับ
ซึ่งเคยเป็นคู่เขยกันมาก่อน กับเจ้าแบ๊ก ที่เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งเวลามีอะไรคอยช่วยเหลือตลอดรับส่งเวลา เวลาเราจะกลับไม่มีรถอะไรก็มาคอยรับส่งเราอะไรอย่างนี้ครับ
อืมอืม
อ่าผมก็ได้โทรหาเจ้าบอย
ครับ
แต่ ขึ้นฝากข้อความคือโทรไม่ติด
ครับ
นะครับ ครับ อ่าทีนี้ผมก็ได้โทรหาเจ้าแบ็ค โทรหาเจ้าแบ็คก็ อ่าได้คุยกันรู้เรื่องว่าโอเคนะเดี๋ยวตอนเย็นค่ำๆเดี๋ยวซื้อหมูกระทะมานั่งกินกันพี่เปิดห้องอยู่ตรงนี้พี่ขึ้นมาที่ชัยภูมิอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็เอานัดแนะกันเรียบร้อยเจ้าแบ็คก็ตบปากรับคำเดี๋ยวเลิกงานแล้วเดี๋ยวก็จะเข้ามา
อืม
ครับ อ่าครับทีนี้เวลาก็ผ่านไปครับระหว่างที่รอรอเจ้าแคทพาลูกมา มาหานะครับ
ครับ
ครับเวลาผ่านมาถึงสัก สี่โมงเกือบเกือบห้าโมงครับเจ้าแคทก็เจ้าเจ้าแคทก็ขี่มอเตอร์ไซค์พาตัวเล็กมามาหาผมที่ห้อง
อ่า ครับ
อ่าผมก็ ก็ด้วยความดีใจครับไม่ได้เจอลูกไม่ได้เจอตัวเล็กนานก็เล่นกับตัวเล็กไปเพลิน ลืมเรื่องอื่นไปหมดเลย
ครับ
ครับจนกระทั่งเวลาเกือบเกือบทุ่มครับ
อืม
ก็คือใกล้จะได้เวลาที่จะต้องเข้าไปส่งตัวเล็กแล้วก็เจ้าแคท
ครับ
ที่บ้าน
ครับ
เอ่อผมต้องไปส่งไปส่งด้วยเพื่อที่จะ ยืมมอเตอร์ไซค์เจ้าแคทออกมาไว้ออกมาไว้ใช้เพราะเพราะวันรุ่งขึ้นเราจะไปวิกซีกัน
อืม ครับ
ครับผมผมก็เข้าไป อ่าพอไปส่งก็คือเราก็ไม่ได้ไปส่งถึงบ้านเลยนะเพราะเราไปส่งแค่ใกล้ๆแล้วก็ ตัวเล็กกับเจ้าแคทก็อุ้มกันไปเพราะว่าแฟนเก่าเนี่ยเขาก็มีครอบครัวใหม่เราก็ไม่อยากจะมีปัญหาอะไรตรงนั้นนะเราก็โอเคแล้วก็ขี่รถกลับกลับเข้ามาที่พัก
ครับ อืม
พี่แจ็ค จำได้ว่ามาถึงที่พักไม่น่าจะเกินสิบนาทีครับ
ครับ
ตอนนั้นประมาณเวลาประมาณทุ่มกว่า
อ่า
ๆเจ้าแบ็คครับ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ตามเข้ามาครับ
อืม
พร้อมกับหมูกระทะชุดใหญ่แล้วก็เด็กแถวบ้านของเจ้าแบ็คอีกหนึ่งคนครับก็เข้ามา
ครับ
ก็มีการทักทายกันเรียบร้อยแล้วก็ ผมก็บอกอ่า เจ้าแบ็คว่าโอเคเดี๋ยวติดเตาเลยนะโน่นนี่นั่น
อืมอืม
ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะออกไปซื้อของใช้ส่วนตัวครับและก็เครื่องดื่มครับ
ครับ
ครับผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา ร้านมินิมาร์ทครับเมื่อก่อน
อืม
ยังเซเว่นยังเข้าไม่ถึงตรงนั้น
ครับ
ครับผม อ่า ระหว่างที่เดินซื้อของอยู่ครับ เอ่อก็มี message ครับพี่แจ็ค
ครับ
message เข้ามาในโทรศัพท์ ขึ้นว่าสามารถติดต่อได้แล้ว
อ่า
เป็น หมายเลขของเจ้าบอยนะครับ
ครับ
ครับ อ่าผมก็เกิดความ ดีใจครับประมาณว่าโอเค เราติดเอ่อน้องสายน้องมันแบตหมดแล้วติดต่อไม่ได้ตอนนี้เราติดต่อเราก็ หยิบโทรศัพท์โทรหา
อ่า
เจ้าบอย
ครับ
ครับโทรปุ๊บเจ้าบอยก็ฮัลโหลเจ้าบอยก็รับสายครับเสียงก็สั่นๆเศร้าๆผมว่าเออ
อืม
พี่มาก็เราก็ตอบไปว่าเออพี่มาชัยภูมิเนี่ยพี่เออเปิดห้องอยู่ตรงนี้
ครับ
เออเดี๋ยวออกมานั่งกินอะไรกันอะไรประมาณนี้
อืมอืม
อ่าแต่เสียงเจ้าบอยตอบกลับมาว่า พี่ผมมีปัญหากันผมทะเลาะกัน
ครับ
อะไรประมาณนี้แล้วผมกำลังเดินอยู่
อืม
อ่าเจ้าบอยสื่อสารมาอย่างนี้ครับผมว่าเอ้ยเดินอยู่ไหน อ่าเจ้าบอยก็บอกตำแหน่งผมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าก็บอก
ครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวพี่ไปรับก็เลยบอกเดี๋ยวพี่ไปรับเดี๋ยวพี่ไปหาพอดูเสียงมันเศร้ามากครับ
อืม ครับ
ครับ อ่าพอวางสายจาก เจ้าบอยครับ ผมก็ โทรหาเจ้าแบ็คครับ
อืม
ครับแต่โทรไปเจ้าแบ็คไม่รับสายครับ
ครับ
อ่าที่โทรหาเจ้าแบ็คก็จะชวนเจ้าแบ็คเนี่ยไปรับเจ้าบอยด้วยกันครับ
อืมอืม
แต่ทีนี้เจ้าแบ็คไม่รับสายครับพี่แจ็ค
ครับ
ผมก็ ก็ไปคนเดียวเพราะว่า ระยะทางมันก็ประมาณสักสามถึงสี่กิโล
อืม
จากจากตำแหน่งที่เจ้าบอยบอก
ครับ
ครับผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ครับขี่ไปผ่านหมู่บ้าน ผ่านไปเรื่อย
อ่า
จน เอ่อเดี๋ยวจะบอกถึงตำแหน่งของที่เจ้าบอยบอกก่อนนะครับ
ครับ
มันจะเป็น เอ่อรอยต่อระหว่างหมู่บ้านนะครับพี่แจ็ค
อืมอืม
รอยต่อจากหมู่บ้านหนึ่งอีกหมู่บ้านหนึ่งมันจะเป็นหนองน้ำสองข้างครับ
ครับ
แล้วก็ผมไม่แน่ใจครับว่าไอ้ต้นต้นไม้ที่เป็นต้นธูปครับเขาเรียกว่าต้นอะไรครับแต่แต่แต่เป็นต้นเหมือนต้นธูปครับ
อ่าอ่า
ครับอ่าซึ่งเวลามันแตกมามันก็จะปลิว
ครับ
สะล่องครับนะครับ ลักษณะเป็นอย่างนั้นครับ
อ่า
พอผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับก็แสงไฟมอเตอร์ไซค์ก็ ก็เห็นเจ้าบอยกำลังนั่งอยู่ตรง
ครับ
หน้าหนองน้ำครับซึ่งนั่งอยู่ ตรงโขดหินนะครับ
อืม
หันหน้าไปทางหนองน้ำครับ เอ่อพอใกล้ตัวเจ้าบอยปุ๊บอืมมอเตอร์ไซค์ดับครับพี่แจ๊ค
ครับ
อ่าผมก็เออทักทายก็ เจ้าบอยก็ทักทายมาผมเออแล้วมานั่งอะไรตรงนี้
อืม
เอ่อเจ้าบอยก็ พูดเหมือนตัดพ้อครับพี่แจ๊ค
ครับ
พี่ผม มีปัญหากันนะผมไม่อยากอยู่ละ
ครับ
ผมไม่รู้จะไปไหน เจ้าบอยก็พูดมาทำนองนี้ครับลักษณะลักษณะนี้นะครับ
อืมอืม
ซึ่งณเวลานั้นผมก็จะทำอะไรได้ครับ
ครับ
นอกจาก พูดปลอบอะครับแล้วก็บอก
อา
อ่ะเดี๋ยวไปคุยกันที่ห้องไปหา
ครับ
นั่งที่ห้องไปคุยกันดีกว่า ครับ เอ่อ ระหว่างนั้นนะครับที่ที่ผมพูดอยู่นะครับผมก็ ก้มหน้าครับ กำลังจะสตาร์ทรถครับละสายตาจากเจ้าบอยแป๊บเดียวครับ
อืม อืม
พี่แจ็ค
ครับ
อ่าสตาร์ทรถปุ๊บอ้าวเจ้าบอยมายืนอยู่ข้างหลังแล้วนะครับ
อา
มายืนในลักษณะหันข้างนะครับพี่แจ็คไม่ได้หันหันข้างเพื่อที่จะเตรียมขึ้นรถนะครับหันข้าง
ครับ
อ่าแล้วเจ้าบอยก็ขึ้นรถก็คือเราก็รับรู้ได้ถึงถึงน้ำหนักนะครับการการมีคนมาซ้อนมอเตอร์ไซค์ครับ
อา อา ครับ
แล้วเจ้าบอยก็เป็นคนค่อนข้างท้วมนะครับน้ำหนักก็ร้อยกว่าโลนะครับ
อา
ครับคราวนี้เราก็จะหันหัวรถนะครับกลับไปทางเก่านะครับ
ครับ
ครับ จำได้ว่าไม่ถึงนาทีครับ
อืม
พี่แจ็ค โทรศัพท์ผมก็มีสายเข้านะ
ครับ
สายนั้นคือเจ้าแบ็คนะครับ
อืม
ครับผมก็ต้องจอดรถถูกไหมครับเพื่อที่จะรับสายโทรศัพท์
ครับ อาอาอา
ครับพอผมก็ ผมก็ชิดซ้ายจอดรถครับ ความรู้สึกตอนนั้นคือเจ้าบอยก็ลงจากรถเพราะว่าตอนนั้นผมเอาขาลงเจ้าเจ้าบอยก็ลงจากรถโอเคเราก็
ครับ
รู้ว่าลงจากรถก็คงอาจจะเดินเล่นรออะไรประมาณนี้ผมก็รับสาย
อืม
ของเจ้าแบ็ค เจ้าแบ็คก็ถามว่าซื้อของเสร็จยังพี่ ผมก็อ๋อ ตอนนี้มามารับเจ้าบอยเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
ตรงตำแหน่งที่บอก เจ้าแบ็คก็เงียบนะครับ
อืม
แล้วก็ วางสายไปเลยครับ
อือๆๆๆ
ครับผมก็ไม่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 ได้คิดอะไรครับผมก็
เออ
อ่าระหว่างนั้นผมก็งงผมก็เดินหันกลับมาทางเจ้าบอยก็คือเจ้าบอยคือ
ครับ
ไม่เห็นแล้วนะครับว่าเจ้าบอยไปไหน แล้วผมก็เออเหมือนกับอ่าตะโกนเรียกครับมาเออบอยผมแต่แต่ในใจก็นึกว่าเออน้องมันเศร้าอ่ะคือประมาณว่ามันคงมีเรื่องอึดอัด
อืม ครับ
หลายอย่างเพราะตลอดเวลาที่ที่เราเราอยู่ตรงนั้นไปตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องระบายให้เราฟังหลายอย่าง
อืม ครับครับ
เกี่ยวกับเรื่องแฟนเขานะครับ เสร็จทีนี้ครับ เรียกไม่มีเสียงตอบรับ
อืม
ก็เลยโทรครับ
ครับ
โทรทีนี้โทรไม่ติดครับพี่จักร
อืม
ก็เลยตัดสินใจครับ ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปที่เดิมครับพี่จักร
ครับ
ก็ขี่ไปช้าๆระหว่างนั้นก็มองเออเอ้ยบอยก็เรียกไปเอา แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใด
อืมอืม
ๆเออผมลืมเล่าให้พี่ฟังว่า ลักษณะที่ผมเห็นเจ้าบอยครั้งแรกคือเจ้าบอยแต่งชุด เป็นเสื้อยืดนะครับ
ครับ
กางเกงฟุตบอลครับ ครับ อ่าครับที่นี่ครับผมก็ขี่ไปถึงตรงที่ที่เจอกับเจ้าบอยครับที่แรกครับที่นั่งอยู่ตรงหน้าหนองน้ำ
อา ครับ
นั่งอยู่บนโขดหินนะครับ เอ่อ พี่แจ็คครับ
ฮะ
คือระหว่างที่เรามองหาครับ คือบรรยากาศตอนนั้นมันก็มืด แสงไฟก็มีแค่แสงไฟหน้ารถนะครับ
ครับ
เราก็เรียกน้องมันครับ มันมีเสียงตอบกลับมาพี่แจ็ค
อืม
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับพี่ อ่าอ่า
ซึ่ง ซึ่งตอนนั้นนะครับพี่แจ็ค <coughs> ผมอยู่ที่ ที่เหมือนกับเป็นหนองน้ำแล้วก็เป็นป่าหญ้าซึ่งมันไม่มีบ้านคนครับ
ครับ อืม
แล้วตัวคนเราก็ไม่เห็นนะว่าอยู่ตรงไหนนะ
ครับ
ผมพยายามมองหาต้นเสียงนะครับ
อืม
พยายามกวาดสายตามอง แล้วผมมองไปตรงหนองน้ำครับพี่แจ็ค
ครับ
ภาพที่ผมเห็นนะครับ มันเป็น เป็นอะไรที่ค่อนข้างสะเทือนใจ
อ่าอ่าอ่า
รับผมมากนะครับพี่แจ็ค
ครับ
พี่แจ็คนึกถึง คนเล่นน้ำครับ เล่นน้ำในในบ่อน้ำครับ
อืม
ในลักษณะ นอนหงายนะครับที่มีห่วงยางนะคล้ายๆว่ามีเหมือนก็มีห่วงยางนั่ง
ครับ
นั่งนอนนอนหงายบนห่วงยางครับ
อ่าอ่า
แต่ภาพที่ผมเห็นคือจริงๆแล้วมันไม่ได้มีห่วงยางครับ
ครับ
มันก็คือน้องบอยนะครับ ลอยอยู่บนหนองหนองน้ำครับ
อืมอืม
ซึ่งเสื้อก็เสื้อขาวตัวที่ผมเห็นนะ
ครับ
กางเกงก็คือ ก็คือใส่กางเกงขาสั้นเกงฟุตบอลนะ
เฮ้ย ฮะชุดนั้นเลยที่เรารับเข้ามาเนี่ย
ชุดนั้นเลยครับพี่
เออเออเออ
แล้วเสียงรอบสองก็ ทำมาครับ
อ่า
ขอบคุณครับพี่
ครับ
ครับ ซึ่งตอนนั้นผมยืนอึ้งนะครับ
อ่า
สายตาผมมอง มองไปที่เจ้าบอย
ครับ
เออตอนนั้น ไม่ได้รู้สึกกลัวผีครับพี่แจ๊ค
อ่า
แต่ตอนนั้นรู้สึก ถึงความสูญเสียครับ
ครับ
สูญเสียน้องครับว่าเออเอ้ยเราเรารู้สึกว่านี่เราเหมือนเราเรารับรู้ว่าเรา น้องเนี่ยไม่อยู่กับเราแล้ว
อืม
ครับ ผมยืนอึ้งอยู่ตรงนั้นไปนานเท่าไหร่ไม่ไม่แน่ใจครับ
ครับ
อ่าแต่แต่เหมือนกับ มีสติอีกทีตอน มีแสงไฟครับ
อ่า
จากรถมอเตอร์ไซค์ครับ
ครับ
มาปะทะที่หน้าผมมาปะทะ ที่สายตาผม
อืม
คนคนนั้นคือเจ้าแบ็คครับ
ครับครับ
ครับคือขี่รถมา แล้วก็มาจับตัวผมนะครับมามาเหมือนกับมาเรียกสติผมนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็บอก พี่กลับพี่ กลับ
อ่า
ผมได้ยินประมาณนี้ครับแล้วผมมองไปที่หนองน้ำอีกทีก็คือ
ครับ
ไม่เห็นเจ้าบอยแล้วนะครับ
ครับ
ความรู้สึกตอนนั้นบอกนะครับว่าคือเจ้าบอยนี่คือไม่ได้อยู่กับเราแล้ว
อ่า
ผมก็ประคองสติตัวเองแล้วก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ตามเจ้าแบ็คกลับไปที่ห้องพักนะครับ
ครับ
ครับณเวลานั้น ไม่ได้กินอะไรทั้งนั้นครับคือคือคือความรู้สึกมันไปหมดแล้ว
อ่า
อ่าเพราะว่าผมผมก็เพิ่งมาอย่างที่บอกพี่แจ๊คครับผมเพิ่งเดินทางมาคือมาเยี่ยมลูกคือผมจะไม่รู้เรื่องอะไร
ครับ ครับ
ผมก็ ก็มาถามเจ้าแบ็คครับว่า มันเกิดอะไรขึ้น
อ่า
ครับเจ้าแบ็คก็ค่อยๆลำดับเหตุการณ์ให้ผมฟัง
ครับ
ว่า ก่อนหน้านั้นครับไม่ไม่ไม่นานก่อนที่ผมจะไปนะไม่ถึงเดือนครับประมาณสักสามอาทิตย์ครับ
อ่า
เจ้าบอยนะครับ ไปปรึกษากับเจ้าแบ็คครับเรื่อง เรื่องแฟนเขาครับ
ครับ
ว่าว่าเขารู้อะไรบางอย่างมาว่าแฟนเขามีมีคนอื่นนะครับ
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ จะทำยังไงดีเพราะว่าตัวเขาเองก็ ทะเบียนบ้านก็อยู่ที่นี่เขาคือเหมือนกับเขามาอยู่ที่นี่เต็มตัวแล้วคือ
อืม ครับ
ถ้าเขาเลิกการเรียนอะไรเขาก็ไม่รู้จะไปไหนไปไหนไม่ได้ครับ
อืมอืม
ครับ
ครับ
เขาก็เลยเหมือนกับพูดกับพูดเล่นกับเจ้าแบ็คว่าฆ่ามันทั้งสองคนเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย้แต่ว่ามันก็เป็นการพูดเล่นนะครับ
โอ ย ครับ
ครับแต่เจ้าแบ็คก็ไม่ได้ทำเจ้าบอยก็ไม่ได้ทำอะไรเจ้าแบ็คก็นั่งฟังบอกเฮ้ยเจ้า เจ้าแบ็คก็ปรึกษาก็คือมันว่าประมาณว่าปลอบไปครับ
ครับ
ครับทีนี้ วันที่ พบพบศพของเจ้าบอยนะครับ
ครับ
เจ้าแบ็คก็เล่าให้ฟังว่า บอยเนี่ย ก็คือว่าเขียนพวก จดหมายนะครับจดหมายคล้ายจดหมายลาแล้วก็สาปแช่งนะครับ
อืม ครับ
ไว้บนฝั่งนะครับ แล้วก็ลงไปในหนองน้ำครับพี่แจ๊ค
อืมอืม
แล้วผมเชื่อว่า มนุษย์บนโลกนี้มีไม่กี่คนหรอกครับที่จะฆ่าตัวตายด้วยวิธีนี้ครับ
อ่า
ลงไปหนองน้ำแล้วก็ปาดคอตัวเองครับ
โอ้โหโทษนะฮะคือลำพังแค่ทำอย่างหลังบนบกนี่ก็ โอ้โห นี่คือลงไปทำในน้ำ
ลงมาทำในน้ำครับแล้วศพเขาก็ลอยขึ้นครับ
เฮ้ย โอ้ยก่อนทำนี่คือเขียนจดหมายลาบวกการสาปแช่งไว้ด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เออ
คือเขาเขาไม่มีทางออกครับเขารู้สึกว่าเขาเจ็บปวดมากเพราะว่า
ครับ ครับ
เหมือนกับเขาฝากชีวิตไว้ก็คือว่าจริงๆแล้วนะครับ แม่ของแม่ของฝ่าย
อ่า
จะรักเจ้าบอยมากครับเพราะเป็นคนขยัน
ครับ ครับ
ขอโทษครับ
อืมอืมอืม
จะรักเจ้าบอยมากเพราะเป็นคนขยัน
ครับ
แต่ว่าด้วย ด้วยอะไรไม่ทราบครับอะไรลึกๆเพราะเจ้าบอยก็ อ้วนด้วยอะไรด้วยอาจจะ
อืม
อาจจะมีอาจจะมีอย่างอื่นสู้เขาไม่ได้เลยเรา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 ไม่รู้ได้
อืม ครับ
ก็เลย คิดไม่ออกครับว่าจะทำไงก็คง ถึงได้ทำอย่างนั้นไปเพราะว่า
หาทางออกด้วยวิธีการแบบนี้อืม
ครับเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกเขาว่าพี่แจ๊คว่าเขาย้ายอะไรมาหมดแล้วเขาก็ไม่มีใครพ่อแม่เขาก็เสียหมดอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ญาติพี่น้องก็ไม่มี
อืม
เขาก็เลยตัดสินใจ ทำแบบนั้นไปแล้วก็สาปแช่งคือ เจ้าแบ็คก็บอกว่า
ครับ
ญาติพี่น้องเขาครับคนที่เหมือนกับสนับสนุนนะ
ครับ
สนับสนุนฝ่ายหญิงครับ เจอทุกคนครับ
อ่า
แล้วเจอแต่ละเคสนี่คือเจอแบบไม่ดีทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ครับส่วนผมนี่คือไม่ได้เจอผีน้องนะครับ
อ่า
เพราะน้องมันไม่ได้มาให้ผมเห็นอะไรครับ
เหมือนเขามา เขามาโอ้โห แล้วสิ่งที่ คุณต้อมเจออะ
ก็ผมถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะมันไกลครับคือไม่ได้เห็นภาพอะไรที่มันน่ากลัวเลยนะครับพี่แจ๊ค
อืม อืมอืม
ไม่ว่าจะตอนมายืนผมก็คือไม่ได้มองตรงๆนะครับ
อ่า
คือไม่ได้เห็นว่าเป็นรอยเป็นรอยคอปาดคอคือไม่เห็นเลยนะครับพี่แจ๊ค
ครับ แต่มันมีความรู้สึกมันมีน้ำหนักตอนที่เขาซ้อนรถ
แต่ว่ากับ อ๋อมีครับมีครับ
มันมีเออมันมีน้ำเสียง
ก็คือ ยวบลงมาเลยนะครับ
อืมอืม ครับ
แต่มันมันมันต่างจากคือญาติพี่น้องของฝ่ายหญิงนะครับที่ที่ว่าที่ว่า
อ่า
สนับสนุนนะครับคือว่าเพราะว่าเขาจะหมู่บ้านเขาจะติดกันเพราะว่า
อ่า ครับ
อ่าเขาจะไปเขาต้องผ่านตรงนั้นนะครับเวลามาหานะครับคือเขาจะเจอ
ครับ
นี่คือเจ้าเจ้าแบ็คเล่าให้ฟังครับ
อืม
คือ แรกๆก็คือก็เฮี้ยนพอสมควรคือซึ่งซึ่งเรื่องนี้ผมจะไม่รู้ข่าวเลยนะ
ครับ
ไม่รู้ข่าวเลยจนจนผมไปครับเพราะว่าผมไม่ได้ติดต่อ
อืม ครับ
ไม่ได้ติดต่อเลยครับ
ครับ
จนวันนั้นแหละครับที่ไปประสบพบเจอถึงถึงได้รู้
อืม อืม เท่ากับว่าวันนั้นเนี่ยที่เขามาแสดงความขอบคุณ
ครับเรื่อง
ตัวของ เหมือนกับตัวของคุณต้อมไปรับ เขามา
ครับ ก็จะไปรับเขามากินหมูกระทะแล้วก็จะมาคุยกันครับตามภาษาพี่น้องเคารพกันอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราเคยอย่างน้อยเราเราเคยเคยเป็นคู่เขยกันอย่างที่บอกครับแล้วเราเลิกลากับไปแล้วแต่ว่าเรายังคิดว่าน้องมันยังอยู่ครับ
ไหม เออเออ เออ ครับ อืม ครับ เออ
แต่จริงๆแล้ววันที่เราไปน้องมันก็ไม่อยู่แล้ว
ครับ
ไม่อยู่ในที่นี้คือไม่ได้เป็นเขยด้วยก็คือเขาจากโลกนี้ไปแล้วครับ
อืม ครับเหมือนกับว่าเหตุการณ์
แต่ส่วนผมแค่เลิกลา
เอ่อเหมือนกับว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเขามาพยายามที่จะมาติดต่อกับคุณต้อม นะครับคือมาในรูปลักษณ์ที่ดี แต่ผิดกับคนอื่นๆที่มีข้อพิพาทกับเขา
ครับผม
อันนั้นเนี่ยใช้คำว่า
ใช่ครับ
เฮี้ยนเลยนะ
อ๋อ
เออ
เลยครับเจ้าเจ้าแบ็คเล่าให้ฟังว่าโอ้เจอแต่ละอย่างเพราะเพราะว่าในจดหมายที่เขาเขียนเจ้าแบ็คก็ได้ได้ได้เห็นครับ
เออ ครับ ครับ
ว่าว่าคือเขาเขาเหมือนกับอาฆาตแล้วก็สาปแช่งไว้แรงมากครับเพราะว่า
อืมอืม
เขาก็มันมีบางส่วนที่บอกว่าเขามาที่เนี่ย
ครับ
เขาก็พยายามทำดีทุกอย่าง
อ่า
แต่สิ่งที่เขาได้ได้รับคือแบบนี้อะไรประมาณนี้
นะฮะ อืมเหมือนกับคนเก็บกดแหละ นะเรื่องพวกนี้นะโอ้โหเหมือนเหมือนไม่สบายเลยคุณต้อม
เหมือนครั้งที่แล้วเลยครับ
เออนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับผมครั้งนี้เตรียมน้ำมาเลยครับ
นะฮะโอ้ขนาดไอขนาดนี้ก็ยังโทรมาเล่าเรื่องให้เราฟังเหมือนเดิมแต่วันนี้เสียงอย่างเดียวฮะ โทรศัพท์เสียงแตกไปนิดนึงแต่พอฟังได้ กับสิ่งที่คุณต้อมไปเจอมาแล้วก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณต้อมนะ
ได้นะครับ ครับผมครับ
โอเคคุณต้อมยังไงขอบคุณมากๆเพราะเดี๋ยวคุยเสร็จขึ้นห้องได้แล้ว
ครับผม
<laughs> ขอบพระคุณมากครับอุตส่าห์ลงลิฟต์มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกัน
ครับผมขอบคุณพี่แจ็คและทีมงานเช่นกันครับผม
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องแจ้งคุณผู้ฟังอย่างนี้ นะครับว่าน่าจะเป็นที่ลำโพงโทรศัพท์ของคุณต้อม อันนี้ไม่ได้โบยไม่ได้โยนนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองสายเสียงสัญญาณปกตินะครับแล้วก็ตัวของคุณต้อมเนี่ยมีอาการไอเสียงแหบด้วยก็ทำให้บางช่วงบางตอนเนี่ยถ้าพูดเสียงพีคมากๆเสียง อ่าเขาเรียกว่าคำสุดท้ายที่เปล่งออกมานะครับถ้าโทรศัพท์มันมีปัญหาเนี่ยเสียงมันจะแตกนี้แหละคุณผู้ชมคุณผู้ฟังแต่พอฟังได้พอฟังได้